สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับมาชมตัวนี้ครับ Nissan Sylphy นะครับตัวท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสีดำสวยๆเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่มีนบุรีเครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ชุดแต่งรอบคันสวยๆสมบูรณ์ครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับรถไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับภายในก็งามภายนอกก็งามใครเข้าใจสนใจอยากได้ Sylphy นะครับตัวนี้สภาพดีราคาน่าจับจองนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับผ่อน สี่พันสามร้อย โดยประมาณนะครับผ่อนได้หกปีนะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงชุดแต่งครบสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เอกสารครบถูกต้องนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็มาชมมาเช็คนะครับใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็รับประกันว่าได้รถแน่นอนนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ได้ถึงบ้านนะครับโดยรวมรถสวยพร้อมใช้นะครับภายในก็เป็นตัวท็อปนะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction push start แล้วก็มีแอร์แถวสองนะครับมีแอร์หลังนะครับเย็นทั่วถึงสะดวกสบายภายในสภาพงามมากๆนะครับสำหรับ Sylphy นะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับมาดูได้มาเช็คได้นะครับแอร์ออโต้นะครับเบาะหนังสภาพงามๆพวงมาลัย multifunction มีปุ่ม push start นะครับเมื่อเทียบในคลาสเดียวกันนะครับ Sylphy แจ่มเลยครับมีออปชั่นถือว่าแจ่มถือว่าดีถือว่างามใครที่สนใจอยากได้สภาพสวยๆราคางามๆจัดไปครับกับคันนี้นะครับปี สองพันสิบสาม เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับรถสวยๆสภาพดีๆจัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับใครเข้าใจสนใจนะครับมาดูรถทดลองขับนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยเครดิตดีรอรับรถได้เลยครับสำหรับ Sylphy นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจถ้าใครเข้าใจนิสสันนะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมตามกลุ่มตามแฟนเพจแฟนคลับก็ได้นะครับทั้งการซ่อมบำรุงดูแลและใครถ้าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คมาให้นะครับมีแอร์แถวหลังนะครับแบบนี้นะครับมีเย็นนะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับโดยรวมรถสวยครบจบแน่นอนคัดไม่ได้เช็คไม่เก่งดูไม่เป็นเราเช็คและให้เรียบร้อยนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับกับคันนี้สภาพสวยๆครับ